แล้วอะไรทำให้เราแบบ เวลามันเป็นปีเลยอะตัดสินใจเปิดร้านปีนี้ แอบถามลูกค้ามานะคะ ลูกค้ารู้จักแบรนด์เรามาเป็นปีแล้ว
ค่ะก็รู้จักจาก งานแฟรนไชส์ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะก็คือไปตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าลาออกจากงานประจำแล้วก็เป็นมาทำฟรีแลนซ์นะคะเปลี่ยนสายอาชีพแล้วจะมีช่วงว่างอยู่ก็เลยเลือกมาเปิดเป็นอาชีพเสริมค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อแฟรนไชส์ ไอแอมโมโม่เชค ซึ่งลูกค้าเลือกเป็นรูปแบบซุ้มนะคะ แล้วก็เป็นซุ้มแบบใหม่ของทางแบรนด์ด้วย ใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะ อย่างเช่นลูกค้าของเราลาออกจากงานประจำแล้วก็มาเลือกจับ ร้านชานมไข่มุกนะคะ เป็นงานหลักและหลังจากนี้ ยังไงก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับ วัยรุ่นหรือวัยทำงานนะคะ ที่กำลังมองหาอีกหนึ่งธุรกิจในการเพิ่มรายได้ หรือว่าสร้างรายได้ใหม่นั่นเอง อยากให้ลูกค้าฝากพิกัดนิดนึงว่าร้านเราจะตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านใน I'm MOMO Shake นะคะ ตั้งอยู่ที่เทสโก้โลตัสสาขาวัดไร่ขิงนะคะเปิดประมาณ9โมงเช้าค่ะถึง2ทุ่มค่ะ
ใครที่อยู่ละแวกแถววัดไร่ขิงนะคะ คอยติดตามกันได้ค่ะ ฝากร้านลูกค้าเราด้วยนะคะ